ต้องบอกว่ามือถือตัวนี้เป็นตัวราคาประหยัดที่เป็นแชมเปี้ยนในทุกด้านใน segment เดียวกันนะทุกคน จะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน สวัสดีครับทุกคนเจอตังอีกแล้วนะวันนี้ตังก็มีมือถือรุ่นหนึ่งมารีวิวให้เพื่อนๆดู คือต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเขาได้พัฒนาแบบหลักๆเลยนะสามข้อ ก็จะเป็นในเรื่องของการชาร์จ หน่วยความจำแล้วก็ตัวดีไซน์เครื่อง บอกเลยว่านี่คือแชมเปี้ยนในทุกๆด้าน มันดียังไงที่เขาบอกว่าเป็นแชมเปี้ยนในทุกด้านในทุกสาขาเลยเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยเพราะก่อนอื่นนะที่ตังจะรีวิวให้ทุกคนดูตังก็ขอพาทุกคนมาดูในกล่องของเขาก่อนดีกว่าว่าเฮ้ยรุ่นนี้เขาให้อะไรมาบ้าง และรุ่นนั้นก็คือแทน นี่ครับทุกคน realme ซี ห้าสาม ขอบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับ realme ซี ห้าสาม นี่เขาเป็นแชมเปี้ยนในเรื่องการชาร์จด้วยการชาร์จ สามสิบสาม วัตต์เออเดี๋ยวเรามาพูดรายละเอียดทีหลังกันเดี๋ยวมาดูในตัวกล่องกันก่อนเลยดีกว่าว่าเขาให้อะไรมาบ้างมา นี่นะครับทุกคนอันดับแรกเลยนี่ก็จะมีคู่มือมีที่จิ้มซิม แล้วก็มีเคสใสมาให้ ตัวนี้ก็จะเป็นเคสพลาสติกนะสามารถบิดสามารถงอได้อ่าอันนี้ก็ค่อนข้างโอเคสำหรับของแถมของเขาแล้วก็นี่เลย นี่คือน้อง realme ซี ห้าสาม นะครับทุกคนขนาดบางเบามากบอกเลย เดี๋ยวให้ดูด้านหลังหน่อยดีกว่าเอาแบบดูแบบคร่าวๆเดี๋ยวเราให้พี่บอสถ่ายเจาะให้อีกนิดนึงเออก็ประมาณนี้ในกล่องก็มีอะไรอีกนี่ครับทุกคนหัวชาร์จก็จะเป็นหัวชาร์จ SuperVOOC สามสิบสาม วัตต์ด้วยกัน แล้วก็มีสายชาร์จมาให้อีกหนึ่งสายหนึ่งเส้นเป็น Type C นะทุกคนนี่ของในกล่องเขาก็จะมีประมาณนี้ครับมาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตัวดีไซน์ของเขากันเลยดีกว่าว่าตัวเครื่องเขาเนี่ยออกแบบมายังไงบ้าง ตัวฝาหลังของเขานะครับทุกคนจะเป็นพลาสติกนะแต่ดีไซน์บอกเลยว่ามันแบบมีความแวบแวบวาวาววัมวัมบอกเลยว่าสวยมากเลยนะแต่ตัว texture เขาเนี่ยมันจะเป็นผิวเรียบผิวเรียบอย่างนี้เลย แล้วเขาก็มีคำว่า realme อยู่ข้างล่างเครื่องอย่างนี้เลยนะแล้วมาดูที่ตัวกล้องเขาเลยดีกว่ากล้องตัวนี้จะมีสามเลนส์ด้วยกันค่อนข้างสวยนะดีไซน์บอกเลยว่ามือถือราคาประหยัดใน segment แบบนี้ตัวนี้ค่อนข้างดีไซน์มาดีเลยเดี๋ยวเรามาดูด้านด้านข้างกันดีกว่านี่นะครับด้านข้างของตัว realme ซี ห้าสาม ต้องบอกเลยว่าบางเบามากๆเขามาพร้อมปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power ด้วยอ่าเดี๋ยวมาดูอีกข้างนึงแล้วอีกด้านหนึ่งนะครับทุกคนก็จะเป็นที่ใส่ถาดซิมแค่นั้นเองง่ายๆก็เรียบๆนะด้านบนไม่มีปุ่มอะไรเลยนี่เออไม่มีปุ่มอะไรเลยนะเดี๋ยวมาดูด้านล่างด้านล่างก็จะมีตัวลำโพงมีช่องเสียบชาร์จ Type C แล้วก็ที่สำคัญเขามีช่องเสียบหูฟังแจ็ค สามจุดห้า มิลด้วยเอออันนี้ก็ถือว่าครอบคลุมเลยไม่ว่าจะเพื่อนๆจะใช้หูฟังแบบไหนก็สามารถเอามาเสียบได้นะตัวนี้อืมมาเดี๋ยวเรามาดูเรื่องหน้าจอของ realme ซี ห้าสาม มาเลยดีกว่าแบบไวๆต้องบอกว่าตัวนี้เขาจะใส่จอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้วมาให้นะทุกคนเป็นจอ refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกันบอกเลยว่าเออ touch ติดง่ายสบายมือนะโอเคประมาณนี้สำหรับตัวจอของเขาในเรื่องของความละเอียดของหน้าจอนะทุกคนเขาใส่มาให้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพั สี่ร้อยแปด พิกเซล แล้วตัวนี้สามารถปรับแสงสว่างได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ nit ด้วยกัน ตัวจอของเขาเนี่ยเขาจะใส่มาเป็นจอกระจกนะทุกคนที่เป็นของ Panda Glass นะก็ทุกคนอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะตัวนี้ และอีกส่วนหนึ่งของตัวจอของเขาด้านหน้านะทุกคนเขาจะใส่ตัวกล้องหน้ามาเออโดยดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบหยดน้ำไม่ใช่แบบเจาะรูนะ ซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยเลย และบอกว่าอีกหนึ่งฟังก์ชันพิเศษสำหรับรุ่น realme ซี ห้าสาม ที่เขามีมาให้ทุกคน มันคือมินิแคปซูลอ่ามินิแคปซูลคืออะไร คือมันจะเป็นการแจ้งเตือนการชาร์จของเรานะทุกคน เป็นการแจ้งเตือนข้อความแจ้งเตือนไลน์อะไรแบบนี้ ที่เขาจะขึ้นมาเป็นแถบนี้ เดี๋ยวให้พี่บอสขึ้นให้ดูอ่าก็ประมาณนี้สำหรับตัวหน้าจอของเขา และทุกคนเนี่ยอยากจะรู้แน่ๆเลยว่าเครื่องนี้เขาให้แบตมาเท่าไหร่ เพราะว่าตั้งบอกต้นคลิปไปแล้วนะว่าเอ้ยเขาให้การชาร์จ สามสิบสาม วัตต์มานะตัวนี้ ต้องบอกว่าเขาใส่แบตเตอรี่มาให้เจ้า realme ซี ห้าสาม เนี่ยที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ด้วยกัน และเพื่อนๆสามารถชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ได้ โดยการที่เพื่อนๆเนี่ยชาร์จแค่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยสามารถชาร์จเจ้าตัวนี้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อนๆชาร์จไปแค่ หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาทีเนี่ยสามารถชาร์จมันได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ต้องบอกว่าค่อนข้างไวมากๆในมือถือระดับนี้ในระดับราคาประมาณนี้ใน segment เท่านี้ เพราะว่าถ้าเป็นค่ายอื่นแบรนด์อื่นในราคาไล่เลี่ยกันเนี่ยเขาจะเป็นการใช้แค่ สิบแปด วัตต์เท่านั้น ซึ่งตัวนี้เขาใส่มาให้ถึง สามสิบสาม วัตต์ด้วยกัน มันน่าสนใจมากเลยนะกับมือถือราคาแค่นี้ให้แบตมา ห้าพัน แถมชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์อีกด้วย ทุกคนทั้งมีอะไรจะบอกว่าความบางของเขาเนี่ยมันยังไม่พอเท่านั้นเว้ยคือความบางของเจ้า realme ซี ห้าสาม เนี่ยต้องบอกว่าเขามีความบางที่สุดในตลาดมือถือในระดับ segment เดียวกันแล้วนะทุกคน เพราะว่าเขามีความบางอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่เก้า มิลลิเมตรเท่านั้น บอกเลยว่าบางเฉียบเลยทุกคนนี่ แล้วด้วยน้ำหนักของเขาที่เบาแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัมเท่านั้นนะ บอกเลยว่าใช้งานง่ายมาก คือน้องๆหนูๆเนี่ยสามารถใช้ได้เลย ผู้ปกครองสามารถซื้อให้เด็กๆใช้ได้เลยนะแบบนี้ เออ มันค่อนข้างใช้ง่ายจับง่าย ทั้งขอเสริมฟังก์ชันนิดนึงแล้วกันก็ตัวนี้นะครับ ตัวปุ่มด้านข้างตัวล็อกตัวนี้นะ ซึ่งตัวนี้เขาสแกนนิ้วมือได้นะทุกคน โดยนี่เอานิ้วมากดปุ่มข้างนี้ก็จะเป็นการเปิดล็อกหน้าจอนั่นเอง ก็ประมาณนี้ ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องแรมพูดถึงรอมนะทุกคนต้องขอพูดถึงระบบปฏิบัติการก่อนเลย ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเขาใช้ Android สิบสาม เวอร์ล่าสุดแล้วเออเป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดแล้ว แล้วตัวชิปเซ็ตขุมพลังเขานะทุกคนตัวนี้เขาจะใช้ชิปเซ็ต Unisoc ที หกหนึ่งสอง อ่าและต่อจากชิปเซ็ตนะนังจะพูดถึงเรื่องการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตแล้วกัน ต้องบอกว่าตัวนี้เขาจะเป็น Wi-Fi ห้า Bluetooth ห้าจุดศูนย์ ซึ่งรองรับเครือข่าย สี่จี นะทุกคนตัวนี้จะไม่ใช่ ห้าจี ต่อมาแบบเร็วๆเลยเขาเขาก็เป็นแชมเปี้ยนในเรื่องของหน่วยความจำด้วย แล้วก็ในเรื่องของหน่วยความจำไม่ว่าจะเป็นแรมเป็นรอมนะ ตัวนี้ realme ซี ห้าสาม เขามี สอง รุ่นย่อยด้วยกัน มีทั้งแรม สี่ กิกะไบต์ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็แรม หก กิกะไบต์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แต่ไม่พอเท่านั้นทุกคน เพราะว่าตัวแรมของเขาเนี่ยได้รับการอัปเกรดมา คือเพื่อนๆสามารถเพิ่มได้อีก หก กิกะไบต์ด้วยกัน เดี๋ยวไม่เชื่อ มาดูนี่ตัวแรมของเขานะครับทุกคนเดี๋ยวให้พี่บอสเจาะเข้ามา ตอนนี้คือมันจะสามารถเพิ่มได้สี่กิกะไบต์ใช่ไหมตรงกลาง แต่เราสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึงหกกิกะไบต์ด้วยกัน โดยการเลื่อนไปเลยปุ๊บ นี่อย่างนี้เลยครับทุกคน แล้วที่มันพิเศษไปกว่านั้นในมือถือระดับเดียวกันใน segment เดียวกันราคาไม่เกิน ห้าพัน เนี่ย ไอตัว micro เอส ดี card ที่ใส่ได้เนี่ยเขาจะเพิ่มได้สูงสุดกันแค่หนึ่งเทราไบต์แต่ตัวนี้ realme C ห้าสาม สามารถเพิ่มได้สูงสุดถึงสองเทราไบต์ด้วยกันเฮ้ยทุกคนมันค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยนะสำหรับมือถือระดับเนี้ยแล้วไหนๆก็พูดถึง micro เอส ดี แล้วตังขอแวะมาตรงถาดซิมหน่อยแล้วกัน ถาดซิมตัวนี้เขาจะเป็นแบบว่าใส่ซิมได้สองซิมกับหนึ่ง micro เอส ดี card นะ อ่า ประมาณนี้ realme C ห้าสาม นี่เขาขึ้นชื่อว่าเขาเป็นแชมเปี้ยนในด้านดีไซน์นะ เพราะว่าเขาถูกพัฒนาขึ้นมา นี่สวยงี้เลย และไม่พอเท่านั้นครับทุกคน เพราะ realme C ห้าสาม เนี่ยเขาเป็นแชมเปี้ยนในการถ่ายภาพอีกด้วย ด้วยกล้องหลังของเขานี่ ดีไซน์ค่อนข้างสวยเลยที่ตังพูดไปข้างต้น ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เขาจะมีเลนส์หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านเมกะพิกเซลด้วยกัน ตัวนี้เขาจะมีฟังก์ชันเอ่อถ่ายรูปในความละเอียดสูง ห้าสิบ ล้านด้วยนะ เดี๋ยวตังมาพูดถึง ส่วนกล้องหน้าเนี่ยเขาจะมีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านเมกะพิกเซล ก็เดี๋ยวตังจะให้พี่บอสขึ้นภาพที่ตังไปถ่ายมานะเออทุกคนแล้วเดี๋ยวตังจะพูดถึงให้ทุกคนดูแล้วกันว่าภาพแต่ละภาพเนี่ยมันให้ความรู้สึกยังไงบ้าง คือที่ตังไปถ่ายมานะ ทุกคนก็จะมีทั้งโหมดปกติเออเป็นภาพถ่ายปกติเลย มี portrait มีกล้องหน้า มีวิดีโอ มี night mode มาเดี๋ยวเรามาพูดถึงกัน ก็เดี๋ยวจะเริ่มจากการถ่ายเป็นภาพธรรมดากับภาพ portrait ที่มันเออดูไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ คือตังได้ถ่ายเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าเรียวเหมียวสีชมพูนี่ในห้องนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นเลนส์ปกติที่ตังถ่ายนะทุกคนรูปนี้ ก็ค่อนข้างให้ความรู้สึกที่เฮ้ยมันดูคุมโทน ตัวนี้เขาจะมีความเบลอมี depth of field หน่อยนะทุกคนเออรูปนี้ก็เดี๋ยวมาดูตัว portrait กันดีกว่านี่ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเออแบบการตกกระทบของแสงของเงาเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างดีนะ คือมันไม่ได้กลืนกับน้องเรียวเหมียวเกินไปแสงด้านหลังของฉากของเรา ซึ่งตังรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะมันถ่ายภาพได้เลย ก็เดี๋ยวเราไปดูภาพที่ตังถ่ายด้านนอกกันบ้างดีกว่า นี่และนี่ก็คือภาพกระถางต้นไม้ที่ตังไปถ่ายตรงที่มีแสงมาให้ทุกคนดูเฮ้ยตังรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยนะรูปเนี้ยจัดองค์ประกอบดีๆหน่อยนี่ภาพนี้สวยนะเว้ยทุกคนก็ทุกคนก็จะเห็นเลยว่ามันให้ความละเอียดคมชัดนะแบบใบไม้มันไม่ได้ละลายแบบเละเออมันไม่เละภาพมันยังมีความคมชัดอยู่ด้วยกล้อง ห้าสิบ ล้านของเขานะทุกคนก็ได้ขนาดนี้สำหรับมือถืองบไม่เกิน ห้าพัน เนี่ยตังโอเคแล้วนะเดี๋ยวเรามาดู night mode กันบ้างดีกว่าอันนี้คือผู้ว่าชัชชาติของเรานั่นเองกับน้องแพนด้าน้อย <laughs> ต้องบอกว่าโหมด night mode เนี่ยที่ตังถ่ายนะทุกคนในห้องอ่ะมันจะมีแสงนิดนึงนิดเดียวจริงๆคือในห้องจริงๆเนี่ยมันมืดมากก็ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยค่อนข้างพอใจเลยคือภาพมีความคมชัดแต่ที่มันเบลอๆหน่อยเนี่ยเพราะว่ามือตังไม่นิ่งเว้ยทุกคนถ้าเพื่อนๆจะถ่าย night mode เนี่ยคือต้องถือให้มือนิ่งๆเนี่ยประมาณสองวิด้วยกันแล้วภาพจะออกมาดีเองนี่ประมาณนี้ night mode อะแล้วต่อมาจะเป็นภาพรถของตังนั่นเองที่จอดอยู่หน้าบ้านนะทุกคนคือตังถ่ายเสยย้อนแสงเข้าไปเฮ้ยตังรู้สึกว่าสวยเลยนะคือที่มันสวยส่วนหนึ่งเนี่ย realme C ห้าสาม เนี่ยเขามี เอช ดี อาร์ ด้วย เออ ไม่ธรรมดา แล้วเขายังมี เอ ไอ ในการช่วยประมวลผลให้เราอีกด้วย ภาพมันเลยออกมาคมชัดสวยแบบนี้ ก็ประมาณนี้ และสุดท้ายสำหรับภาพนิ่งกล้องหลังนะ ตังไปถ่าย portrait องค์พระพิฆเนศมา ตังบอกเลยว่าเฮ้ยถ่ายแล้วมันให้ feel แบบดูแบบมีพลังอ่ะ มีความขลังนิดนึง สายมูเตลูน่าจะเข้าใจก็นี่ภาพก็ให้รายละเอียดประมาณนี้เลย ค่อนข้างสวยเลย ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกล้องหน้ากันบ้างดีกว่า กล้องหน้าตังก็จะมีทั้งถ่ายทั้งโหมดปกติแล้วก็โหมด portrait นะ เดี๋ยวเริ่มจากโหมดปกติก่อนละกัน นี่ นี่คือโหมดปกติ ตัวผิวหน้าของเราถามว่ามันตรงกับตัวจริงไหมเนี่ยตังขอดูหน่อย ก็ค่อนข้างที่จะตรงเลยนะทุกคน เขามีปรับ beauty ให้เราแค่นิดๆหน่อยๆเอง มันไม่ได้แบบเบี้ยวอ่ะ เออ มันไม่เบี้ยวเว้ยทุกคน ได้อยู่ ภาพใช้ได้เลยสำหรับกล้องหน้าแค่ความละเอียด แปด ล้าน ต่อมาจะเป็นกล้องหน้า Portrait นะทุกคน มุมเดียวกันเลย ทุกคนจะเห็นความแตกต่างเลยว่า เอ้ย ตัวนี้มันมีความเบลอหลังนะ คือเขาใส่ลูกเล่นมาให้เพื่อนๆสามารถปรับ F ได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดสี่ ถึง สิบหก เลย เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยว่า เอ้ย อยากให้หน้าชัดแค่ไหน เบลอแค่ไหน หลังเบลอแค่ไหนก็ประมาณนี้ มีภาพนิ่งแล้วจะไม่มีวิดีโอได้ไง นี่ก็คือวิดีโอกล้องหลังของ realme C ห้าสาม แล้วทุกคนคือเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาสามารถถ่ายความละเอียดได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ frame rate ด้วยกัน ต้องบอกว่าตัววิดีโอเนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากตัวภาพนิ่งนิดนึงนะ ด้วยความที่แบบ มันเป็น สามสิบ เฟรมนะทุกคน มันจะมีความกระตุกหน่วงๆนิดนึง คือมันจะจับแบบว่าไม่ทันอะภาพแบบมันขยับไม่ทันอะแล้วตัวสีตังรู้สึกว่ามัน drop กว่าภาพนิ่งนิดนึง ถามว่าพอใช้ได้ไหม ต้องบอกเลยว่าพอใช้ได้ในมือถืองบไม่เกิน ห้าพัน บาท เดี๋ยวเรามาดูตัวกล้องหน้ากันบ้างดีกว่า และนี่คือตัววิดีโอกล้องหน้าที่ตังไปเดินเล่นหน้าบ้านมานะทุกคน ต้องบอกว่าตัวเนี้ยสำหรับตังตังถือว่ามันยังไม่ไม่ได้ดีมาก เพราะว่าเขาถ่ายสูงสุดได้แค่ เอช ดี สามสิบ เฟรมเท่านั้น ตัวนี้ยังไม่ใช่ Full เอช ดี นะ ต้องบอกว่ามันจะมีความภาพมันจะแบบแตกๆนิดนึง มันจะไม่ค่อยมีความละเอียดไม่ค่อยคมเท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้สำหรับโหมดของกล้อง ซึ่งบอกเลยว่าเฮ้ยนี่ไม่ธรรมดา นี่คือแชมเปี้ยนในการถ่ายภาพแน่นอน เพราะว่ามือถือมันราคาไม่เกิน ห้าพัน เว้ยทุกคน และสุดท้ายนี้สำหรับเรื่องแชมเปี้ยนใน segment นี้ก็คือแชมเปี้ยนในเรื่องของคุณภาพ ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับก่อนที่เขาจะนำออกมาขายออกมาให้เรารีวิวเนี่ยเขาผ่านการทดสอบมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นด้านความร้อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบตเตอรี่นะว่าเอ้ยมีอายุใช้งานเป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็นการ drop test ตัวเครื่องเขา test มาให้หมดแล้วนะทุกคนบอกเลยว่าหายห่วงแน่นอน และแน่นอนว่าถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูตังรีวิวหรือเข้ามาดูพี่บอสรีวิวนะคือช่องของเราเนี่ยจะไม่พลาดแน่นอนคือการ test เกม test ความเร็วของเครื่อง มาเดี๋ยวเรามาลอง test กันดู คือวันนี้เราจะ test ความเร็วเครื่องโดยการ render คลิปผ่าน CapCut นะทุกคน คือตอนนี้ฮะกระแส TikTok YouTube Short เนี่ยมาแรงมาก แต่ทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยถ้าผมซื้อไปใช้เนี่ยมันจะเอาไปตัดต่อคลิปได้ไหมมันจะ render ไหวไหมมาเดี๋ยวตังมาทำให้ดู และอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องเกม คือตังจะ test ทั้ง อาร์ โอ วี และ พับจี เลยว่าเฮ้ยเครื่องนี้มันเล่นได้หรือเปล่าสำหรับน้องๆหนูๆสายเกม มาเดี๋ยวเรามาเริ่ม test ความเร็วเครื่องกันก่อนเลยดีกว่ามาเดี๋ยวเรามาเริ่มการ test ความเร็วกันเลยดีกว่า โดยวันนี้เราจะ test Geekbench หกเหมือนเดิมนะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาเริ่ม test กันแบบไวๆเลยดีกว่า มาแล้วนี่ก็เสร็จแล้วนะทุกคนจากที่เรารอกันตั้งนานไม่แต่ทุกคนรอแป๊บเดียวเพราะพี่บอยจะตัดมาที่หน้าคะแนนนี้เลยและนี่ก็คือผล test Geekbench หก ของ realme C ห้าสาม นะก็คะแนนของเขาในส่วนของ Single Core เนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้า คะแนนด้วยกันและในส่วนของ Multi Core เนี่ยจะมีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า คะแนนก็คะแนนก็ออกมาก็ประมาณนี้เลยทุกคนตามที่ทุกคนเห็นเลยก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะไป test การ render คลิปของ CapCut กันนะทุกคนว่าเอ้ยใส่เอฟเฟกต์ตัวนี้เข้าไปใส่คลิปตัวนี้เข้าไปมันจะ render ช้าหรือเร็วยังไงเดี๋ยวมาดูกันแล้วนี่ก็อยู่ในหน้า CapCut แล้วนะทุกคนแล้วตังก็ cut มาแล้วก็ประมาณ หกเจ็ด คลิปประมาณนี้ในการที่จะลอง render ดูมันจะไหวไหมก็ความยาวคลิปที่เราจะ render นะก็มีเวลาอยู่ประมาณเกือบๆห้านาทีก็เดี๋ยวตังไปใส่เอฟเฟกต์ให้เสร็จสับก่อนละกันแล้วเดี๋ยวมา render ให้ดู ก็ตอนนี้ตังก็ใส่เอฟเฟกต์เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวมาลอง render กันเลยละกันว่าเฮ้ยมันไหวไหมมันช้าหรือเปล่ากับคลิปประมาณห้านาทีมาเดี๋ยวเราจะ render เป็นวิดีโอ Full เอช ดี นะทุกคนไปก็นี่นะทุกคนก็ตอนนี้ก็มันก็ค่อยๆวิ่งไปทีละนิดทีละหน่อยถ้าค่าเฉลี่ยจากการที่มันค่อยๆขึ้นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ตังคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่ประมาณ นาทีครึ่งถึงสองนาทีเออในการ render คลิปคลิปนี้ ก็เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ render เสร็จแล้วก็เดี๋ยวพี่บอยเขาจะขึ้นเวลาให้ทุกคนดูเองนั่นแหละว่าเอ้ยมันใช้เวลาไปประมาณไหนกับคลิปประมาณห้านาทีคือตัวรังเนี่ยตังคิดว่าเฮ้ยมือถือระดับเนี้ยราคาไม่เกิน ห้าพัน เนี่ยถ้ามัน render คลิปหนักๆหลายๆนาทีเนี่ยกลัวมันจะหลุดระหว่างทางแบบแอปเด้งหลุดบ้างอะไรบ้างซึ่งตัวนี้ไม่มีเลยนะครับทุกคนซึ่งถ้าใครถ่าย TikTok แบบคอนเทนต์สั้นๆหนึ่งนาทีแต่ว่า render สบายเร็วกว่านี้แน่นอนก็เดี๋ยวเราไป test ในส่วนสุดท้ายกันเลยดีกว่าก่อนที่เราจะไปปิดคลิปก็คือเรื่องของเกมนั่นเองมาเดี๋ยวเรามา test เกมกันเลย มาทุกคนเกมแรกที่เราจะ test ก็คือเกม อาร์ โอ วี นั่นเองขวัญใจวัยรุ่นมาเดี๋ยวมาดู setting กันก่อนเลยแบบไวๆก็ตั้งเซตไว้หมดแล้วนะทุกคนคือเราจะเปิดสุดทุกทางคือเท่าที่เครื่องนี้มันจะปรับได้แล้วนี่ก็คือสุดแล้วนะในส่วนของ frame rate ตั้งก็เปิดเปิดไว้สูงสุดเหมือนกันนี่ตัว frame rate นะครับก็เดี๋ยวมาดูในเกมกันเลยดีกว่ามาแล้วทุกคนมาตอนนี้เราอยู่ในเกมกันแล้วนะครับก็เดี๋ยวตังจะถือให้ทุกคนดู frame rate ก่อนเลยก่อนเริ่มเกมด้านบนมุมขวาตรงนี้อ่าเห็นไหม เอฟ พี เอส หกสิบ นะตอนนี้ไปเรามาเล่นกันเลยดีกว่าโอเคการเดินก็ดูลื่นไหลนะทุกคนก็หกสิบเฟรมอะเนาะเออเนี่ยดูปา skill เนี่ยลองเดินหมุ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 นกด heal กด warp มัน warp เลยนะกดแล้วติดเลยนี่กดกล่องข้อความกดส่งไหนตี creep ดิ ตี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 เฮ้ยได้ได้นะเนี่ยได้เล่นได้เล่นมือถือไม่เกิน ห้าพัน เฮ้ยทุกคนดูดูดูไม่มีกระตุกเลยนี่ครับป้อมไปดีครับ ตอนนี้ frame rate อยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะทุกคนแบบนิ่งๆเลย ไม่มีกระดิกลงไป ห้าสิบเก้า เลย หกสิบ ยาวๆเลยครับนี่ เฮ้ย เซอร์ไพรส์มากกับมือถือไม่เกิน ห้าพัน บาท คือบอกเลยว่าคุ้มค่านะทุกคนที่จะซื้อไปใช้ไปลองเล่นกันนะสำหรับพ่อแม่แบบเอ้ยน้องๆดูหนูเห็นพี่ตังรีวิวเครื่องนี้ก็สามารถส่งไปให้พ่อแม่ดูได้นะทุกคนว่าเฮ้ยมันเล่นไหวนะเนี่ยงบเท่านี้เองมันไม่แพงเกินไปด้วยก็ตังก็แนะนำนะสำหรับใครที่อยากลองซื้อไปเล่นเกม อาร์ โอ วี ตังว่ามันเล่นได้ทุกคนแบบลื่นๆเลยแต่ลองกด map ดูเนี่ยกดปุ๊บติ๊กเลยมันก็มาเลยทันทีไม่มีหน่วงไม่มี delay และตอนนี้ frame rate ก็ไม่มีตกเลยอยู่ที่ หกสิบ เฟรมด้วยกันก็ประมาณนี้ละกันสำหรับรีวิวเกมนะสำหรับ อาร์ โอ วี เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ พับ จี เลยดีกว่าไป มาแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกมสุดท้ายแล้วอย่าง พับ จี Mobile นะเกมก็ซึ่งเกมนี้ตังค่อนข้างชอบเป็นการส่วนตัวนะก็มาเดี๋ยวเรามาดู setting กันเลยดีกว่าตัวกราฟิกนะเราเข้าไปที่กราฟิกเลยแล้วในการต่อสู้ตัวกราฟิกเนี่ยตังจะปรับไว้ต่ำสุดก็คือดีตรงนี้นี่แล้วก็ตัว frame rate เนี่ยจะปรับไว้สูงสุดเท่าที่เครื่องจะปรับได้ซึ่งเครื่องนี้จะปรับได้สูงสุดอยู่ที่ Ultra นะทุกคนก็ไปเราไปลุยกันเลยคือต้องบอกว่าที่ปรับแบบนี้เนี่ยถ้าใครเล่น พับ จี น่าจะรู้ดีว่าเฮ้ยถ้าปรับภาพชัดเกินไปเนี่ยมันจะมองไม่เห็นศัตรูต้องปรับต่ำๆไว้แต่ขอ frame rate แบบลื่นๆให้มันยิงง่ายยิงสะดวกเดี๋ยวเราไปรอดูในเกมนะไป มาตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะทุกคนเตรียมที่จะโดดร่มลงไปแล้วนี่เราโดดใกล้ๆเลย ไป ปึ๊บเฮ้ยไหนลองหมุนหน่อยเด้ เฮ้ยได้อยู่เนี่ยทุกคนดูดิ ดูดิปึ๊บปึ๊บ ขยับก็เอ้ยไม่หน่วงเลยว่ะตังเคยจับมือถือราคาประมาณนี้แต่แบบมันกระตุกแล้วเนี่ยโดดร่มแล้วทุกคนแล้วภาพในเมืองก็แทบไม่โหลดเป็นดินน้ำมันเลยซึ่งตัวนี้ถือว่าเอ้ยโคตรดีเลยเนี่ยมือถืองบไม่เกิน ห้าพัน บาท ดูดิดูดิแบบลื่นๆเลยเดี๋ยวเราไปลองเก็บปืนลองกระโดดเล่นดู ไปแล้วจ้า ลองกระโดดโดดโดด ต่อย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 ลองนั่ง เฮ้ยมันคือมันทัดติดตามที่เรากดเลยนะกดนั่งก็คือนั่งกดนอนก็คือนอน เปลี่ยนเปลี่ยนมุมมองก็เปลี่ยนเลยเนี่ย คือถ้ารุ่นอื่นมันจะมีความหน่วงนิดนึงนะเท่าที่ทางเคยจับมาแบบหันซ้ายมันก็จะหันช้าหันขวามันก็จะหันช้าซึ่งรุ่นนี้ค่อนข้างทัดติดมือเลยมันทำให้เวลาที่มันทัดลื่นแล้วเราเจอศัตรูเนี่ยมันจะแบบสามารถหันไปสวนได้ทันนะมันมีผลนะเว้ยทุกคนอย่างน้อยมันก็ช่วยลดอาการหัวร้อนเวลาเล่นเกมได้เออสำหรับใครเป็นแบบหัวร้อนเกมเมอร์ นี่ได้ปืนแล้วมาลองยิงกันหน่อยดิอ่าเดี๋ยวเราลองยิงกันเลยดีกว่า นี่นี่ คือกดแล้วมาเลยนะ คือมันเป็น เอ็ม สิบหก อะทุกคนถ้ามันเออถ้าใครยิงไม่เป็นนะมันจะยิงยากซึ่งทางยิงไม่ค่อยเป็นนั้นลองยิงทีละนัดดูแล้วกัน นี่ เฮ้ยก็โอเคนะสำหรับการตอบสนองของเครื่องอ่ะคือมันไม่มีความหน่วงเลยเลยเนี่ยจริงๆนะเนี่ยทุกคนดูก็น่าจะรู้นะว่ามันไม่หน่วงเลยเนี่ยมาเราได้ปืนแล้วมาลองยิงดู ปืน กดนั่งกดโยกกดหลบกดหลบหลังต้นไม้ยิงปืน โอ้โห คือถ้าจะให้ทางบอกว่า frame rate มันวิ่งอยู่เท่าไหร่นะถ้าปรับแค่ระดับ ultra นะทุกคนในเรื่องของ frame rate เนี่ยแต่ว่ามันน่าจะอยู่ที่สามสิบเฟรม แต่ถ้าจะอยากให้เป็นหกสิบเฟรมเนี่ยมันต้องแบบเออปรับขั้นที่สูงกว่านี้นิดนึงแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเฮ้ยมันเล่นได้นะเนี่ยคือถ้าตังมีงบ ห้าพัน เนี่ยตังก็ซื้อเครื่องนี้นี่แหละในการไปเล่นเกมคือมันไม่กระตุกเลยเดี๋ยวทุกคนดูดิ มันวิ่งแบบลื่นๆเลย frame rate มันก็อาจจะมีผลหน่อยนึงซึ่งถามว่ามันเล่นกับเพื่อนได้ไหมมันเล่นได้เลยมันไม่แย่เลย พี่บอสถามว่าเครื่องร้อนไหมทุกคนตังบอกเลยว่าไม่ร้อนเลยนะด้วยความบางของเขาปะ เออดีไซน์ ซี พี ยู ของเขาที่เขาออกแบบมาเนี่ยตังบอกเลยว่าเอ้ยมันมันไม่ร้อนเลยอะเนี่ยแล้วแอร์ก็ไม่ได้โดนตังด้วยตอนนี้บอกเลยว่าตัวตังเองอะร้อน แต่ตัวโทรศัพท์เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะก็สำหรับการ test เกมตังขอ test ประมาณนี้ละกันคือทุกคนดูแค่นี้ก็น่าจะดูออกแล้วนะว่ามันเล่นได้เว้ยไปจัดกันเลยสำหรับสายเกม ก็ตอนนี้ตังเข้ามาดู YouTube นะทุกคนโดยตัง search คำว่า โฟร์ เค เอช ดี อาร์ ก็สำหรับใครที่สงสัยนะว่าเฮ้ยถ้าผมจะเล่น YouTube อะผมจะดูคลิปนั้นคลิปนี้ได้ไหมที่มีความละเอียดเท่านี้ก็นี่นะทุกคนมันสามารถปรับสุดได้ประมาณนี้แต่ถ้าถามเรื่องความชัดความคมของสีภาพสีคลิปนะตังบอกเลยว่ามันค่อนข้างสวยเลยทีเดียวก็จากคลิปที่ทุกคนเห็นเลย แต่มันมีความลับยิ่งกว่านั้นครับทุกคนคือเมื่อกี้เรา search คำว่า โฟร์ เค เอช ดี อาร์ ไปใช่ไหมแล้วมันปรับได้แค่ เอช ดี หกสิบ เฟรม เอช ดี อาร์ แต่ตังลองมาเปิดคลิปเนี่ยคลิปอย่างคลิปในอาร์มนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาสามารถปรับความละเอียดสูงสุดได้ที่เท่าไหร่กัน นี่ครับทุกคนถ้าเป็นคลิปปกตินะที่คลิปแบบทั่วไปที่เขาทำกันทั่วไปเลยเราสามารถดู Full เอช ดี หกสิบ เฟรมได้ปกติเลยไม่มีปัญหาตรงนี้ตังก็คิดว่านี่มันตอบโจทย์ทุกคนแล้วนะว่าเฮ้ยมันเล่น YouTube ดู YouTube ได้หรือเปล่าเล่นเกมได้ไหมนี่บอกเลยว่าสบายบือสะดือโบ เดี๋ยวเรามาสรุปตอนสุดท้ายกันเลยดีกว่ามา ก็จากที่ตังรีวิวไปวันนี้ทั้งหมดต้องบอกว่าเจ้า realme ซี ห้าสาม เนี่ยไม่ธรรมดาเพราะว่าเขาเป็นแชมป์ในทุกด้านจริงๆในมือถือ rate นี้ใน segment นี้คือเขาค่อนข้างที่จะดีที่สุดแล้วจริงๆสำหรับ realme ซี ห้าสาม ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปหน่วยความจำคุณภาพเครื่องการเล่นเกมคือมันครบครันในเครื่องเดียวต้องบอกว่าตัว realme ซี ห้าสาม เนี่ยเขาจะมีสองสีด้วยกันก็จะมีสีทองตัวนี้เลยที่อยู่กับตังมันจะมีความวิบวับวิบวับหน่อยนะแล้วก็สีดำอ่าคือจะมีสองสีนี้ซึ่งค่าตัวเจ้าตัวนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็คือไม่ถึง ห้าพัน จริงๆนะไม่ได้โกหก ซึ่งถามว่าคุ้มไหมแค่ดีไซน์ฝาหลังแค่นี้ตังก็ว่าทุกคนชอบแล้วนะ เพราะว่ามันสวยมากจริงๆ แล้วก็ความบางของเขา และที่สำคัญการชาร์จแบต สามสิบสาม วัตต์ของเขานี่คือมันยิ่งกว่าทุกรุ่นทุกแบรนด์ใน segment นี้แล้วนะทุกคนที่เขาชาร์จแค่ สิบแปด วัตต์แค่นั้นเอง ก็สำหรับวันนี้ที่ตังรีวิวไปถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม Tech Hangout ของเราให้ด้วย ก็ถ้าอยากดูคลิปแนวไหนคลิปมือถือหรือคลิป gadget it ต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย ถ้าทางพูดอะไรผิดไปก็สามารถคอมเมนต์มาเตือนกันได้นะ ก็วันนี้พอเท่านี้ละกัน สวัสดีครับปุ๊